ขอบสนามTOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 โมเมนต์ไม่มีลืมของเลสเตอร์ซิตี้ยุคเจ้าสัววิชัย คลิปนี้ขอบสนามขอทำไว้เพื่อเป็นเกียรติแก่คนดีๆที่สร้างอะไรให้เด็กไทยไว้เยอะมาก หากดูและชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2010 คุณวิชัยศรีวัฒนประภา เจ้าของบริษัท King Power ได้เข้าเทคโอเวอร์สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ต่อจากมิลานมันดาริช เจ้าของทีมคนเดิมด้วยการซื้อหุ้น 51% เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสร และก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มากมายทั้งระบบอะคาเดมี่ของสโมสร การลงทุนซื้อขายในตลาดนักเตะ รวมถึงการเปลี่ยนชื่อสนามเหย้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้จาก Walker Stadium มาเป็น King Power Stadium ที่จะเป็นการมารวมตัวกันของครอบครัวที่จะมีกิจกรรมร่วมกันในช่วงสุดสัปดาห์นั่นคือการชมฟุตบอล 2. จอมทุ่มแห่งแชมเปี้ยนชิพก่อนที่คุณวิชัยจะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้กำลังมีปัญหาร่อแร่เรื่องการเงิน จนถึงขั้นตกไปเล่นในลีกวันที่เป็นลีกระดับดิวิชั่น 3 มาแล้ว แต่ว่านับตั้งแต่ที่คุณวิชัยเข้ามา พวกเขากลายเป็นทีมจอมทุ่มในลีกแชมเปี้ยนชิพในการซื้อนักเตะจ้างโค้ชดังๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเปาโลซูซาหรือว่าจะเป็นสเวนโกรันอิลิกสันอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษก็เคยเข้ามาเป็นนายใหญ่ของที่นี่มาแล้ว ซึ่งทุกคนที่เข้ามาก็เพื่อเป้าหมายในการเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสถานเดียว 3. ขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกหลังจากตรากตรำพยายามมาหลายปีที่ทุ่มเงินมากมายเพื่อการนี้ในที่สุดเลสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จหลังจากคว้าแชมป์ในศึกแชมเปี้ยนชิพเมื่อปี 2013 ถึง 2014 เก็บไป 102 คะแนนและภาพการฉลองกันยิ่งใหญ่ที่ King Power Stadium โดยมีธงชาติไทยโบกสะบัดซึ่งมันเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นและประทับใจของแฟนฟุตบอลไทยไม่ใช่น้อย 4. ภารกิจโกงความตายในปี 2014 ถึง 2015 ซึ่งเป็นปีที่เลสเตอร์ได้กลับมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง แต่ก็มีวี่แววว่าจะต้องกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพอย่างรวดเร็ว เพราะว่าหลังจากผ่านมา 29 นัด พวกเขารั้งอันดับสุดท้ายของลีกซึ่งส่วนใหญ่ตามสถิติของพรีเมียร์ลีกทีมที่อยู่อันดับนี้ในช่วงเวลาแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะไม่รอด แต่ว่าซีซั่นนั้นเลสเตอร์ดันสร้างภารกิจโกงความตายเป็น Mission Impossible เอาชนะ 7 นัดจาก 9 นัดสุดท้าย ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 14 ของตารางได้อย่างน่าทึ่งและเป็นที่มาของประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่าในเวลาต่อมา 5. หักปากกาเซียนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหากใครจะบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้คงโดนหาว่าบ้าเพี้ยนแน่ๆซึ่งเอาตรงๆผมคิดว่าสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เองก็คงไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นซีซั่น 2015 ถึง 2016 เลสเตอร์ถูกบ่อนรับพนันออกราคาคว้าแชมป์อยู่ที่แทง1จ่าย 5,000 หรือพูดง่ายๆก็คือไม่มีทางเกิดขึ้นนั่นเองแต่ถ้าว่าคำว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้มันมีอยู่จริงๆเพราะว่าเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของคลาดิโอ รานิเอรี่สร้างสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นกับการต่อกรกับบรรดาทีมดังปาดหน้าพวกนั้นคว้าแชมป์ไปครองอย่างน่าทึ่งซึ่งนับเป็นการคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยการแพ้ในลีกไปทั้งปีเพียงแค่ 3 นัดซึ่งหลังจากการฉลองแชมป์เสร็จแล้วคุณวิชัยศรีวัฒนประภาก็จัดการตบรางวัลนักเตะด้วยการซื้อรถ BMW i8 คันละ 10 ล้านแจกนักเตะคนละคันเพื่อเป็นรางวัลกับความสำเร็จครั้งนี้ 6. สร้างดินสู่ดาว ก่อนจะมาเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้ไม่มีใครรู้จักเจมี่วาร์ดี้ริยาดมาเรสหรือจะเป็นเอ็นโกโลกองเต้แต่ทว่าการมาเลสเตอร์ที่คุณวิชัยบริหารงานนั้นมันทำให้พวกเขาเหล่านี้สร้างชื่อขึ้นมากลายเป็นนักเตะชั้นนำของโลก ปีที่คว้าแชมป์ทั้งวาร์ดี้และมาเรสต่างก็แบ่งรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวและ PFA ส่วนกองเต้แม้ว่าจะอยู่กับทีมไม่นานแต่ว่าการสร้างชื่อกับเลสเตอร์ในตอนนั้นก็ทำให้เขาตอนนี้กลายเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกเช่นเดียวกับการซื้อนักเตะที่ตอนนี้เลสเตอร์ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่ทำกำไรจากการซื้อขายนักเตะมากที่สุดทีมหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 7. ชื่อเลสเตอร์ในงานฟีฟ่าในงานระดับฟีฟ่ากาล่าที่มีการประกาศรางวัลบอลลงดอร์และรางวัลอื่นๆมากมายแน่นอนว่าทีมที่มีนักเตะหรือโค้ชเข้าไปในงานนี้จะต้องเป็นบรรดาทีมยักษ์ใหญ่จากทั่วยุโรปซึ่งการที่จะมีชื่อของเลสเตอร์ซิตี้โผล่เข้าไปในงานระดับนี้มันเป็นเรื่องที่ยากซะยิ่งกว่ายากแต่ทว่าช่วงต้นปี 2017 งานนี้มันก็เกิดขึ้นเมื่อคลาวดิโอ รานิเอรีกุนซือผู้พาเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีชื่อเข้าชิงรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมและก็สามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จมันจึงเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าภาคภูมิใจที่สุดครั้งหนึ่งของสโมสรกับการมีส่วนเกี่ยวข้องกับงานใหญ่ระดับฟีฟ่าที่ครั้งหนึ่งเคยโดนมองว่าเป็นเรื่องไกลเกินเอื้อมสำหรับเลสเตอร์ ความภูมิใจจากอังกฤษในการเล่น UCL ครั้งแรกประวัติศาสตร์ของสโมสรเลสเตอร์ถูกกาหัวว่าจะเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ตกรอบตั้งแต่หัววันจากสภาพทีมและนักเตะที่ไม่เคยมีประสบการณ์แต่ทว่ามันกลับไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและกลายเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ไปได้ไกลสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่น 2016-2017 ด้วยการเข้าไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศก่อนจะตกรอบในน้ำมือของแอตเลติโกมาดริดพร้อมฝากแมตช์ประทับใจกับเซบีย่าในรอบ 16 ทีมสุดท้าย 9. ยกระดับเลสเตอร์หลายคนอาจจะมองไปที่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกว่าเป็นความโดดเด่นที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้ในยุคของคุณวิชัยซึ่งมันก็คงไม่ผิดอะไรหากใครจะมองแบบนั้นแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้มองข้ามนั่นคือพวกเขากลายเป็นทีมสโมสรที่มีสถานะมั่นคงมากขึ้นในเกือบทุกๆด้านทั้งเรื่องของการเงินในการจับจ่ายใช้สอยซื้อนักเตะรวมถึงผลงานในสนามที่พวกเขาแทบไม่ถูกมองว่าเป็นทีมหนีตายมีเป้าหมายเพื่อแค่อยู่รอดในลีกต่อไปอีกแล้วซึ่งนั่นไม่เคยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับสโมสรนี้ตั้งแต่ก่อนยุคเข้าพรีเมียร์ลีก สิ่งสุดท้ายประธานผู้ยิ่งใหญ่คุณวิชัยไม่ได้แค่ต้องการความสำเร็จมาสู่สโมสรแต่ยังสนับสนุนโอกาสที่นักเตะไทยจะได้ไปเล่นในยุโรปมากขึ้นทั้งการสร้างโอกาสโครงการต่างๆมากมายและหนึ่งในโครงการที่โด่งดังที่สุดนั่นก็คือฟ็อกฮันสานฝันเด็กไทยไปเลสเตอร์ที่จะนำน้องๆเยาวชนไปฝึกกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีเจ้าหน้าที่มืออาชีพดูแลอย่างใกล้ชิดแม้ว่าวันนี้คุณวิชัยจะจากไปในวัย 60 ปีแต่สิ่งที่เขาสร้างให้กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามันทำให้คุณวิชัยเป็นหนึ่งในประธานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้คุณวิชัยเป็นคนที่ชาวเมืองเลสเตอร์รักมากที่สุดกับสิ่งที่เขามอบไปกับเมืองเมืองนี้ทั้งรอยยิ้มและถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกแห่งประวัติศาสตร์สุดท้ายนี้ขอบสนามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศรีวัฒนประภาและครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ และนี่คือขอบสนามTOP10 หากดูแล้วประทับใจโปรดแชร์ไว้หน้า Facebook ท่านนะครับ